สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะฝากไว้เลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เกิดในวันศุกร์และยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ว่าในเดือนตุลาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้สมัยรู้สึกว่าคุณมีความกระตือรือร้นอยากจะทำอะไรใหม่ๆ มีไอเดียมีความคิดเยอะแยะมากมายนะคะ ตื่นตัวอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่นะคะ มีความกระปรี้กระเปร่า มีความกระตือรือร้นว่าอย่างนั้นเถอะนะ แล้วก็ยังมีการวางแผนที่ดี มีความขยันนะ เออ เขาเรียกว่าโอเคเลยแหละ สำหรับในเดือนนี้เนี่ย สมัยเชื่อว่าผู้ที่เกิดในวันศุกร์ค่อนข้างที่จะสุขกายสบายใจอ่ะ มีความคิดมีไอเดียอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่ คนที่มีความคิดแบบนี้หนึ่งเลยคือเป็นคนที่ต้องการหารายได้เพิ่ม สองเลยชีวิตรอบด้านมันลงตัวซะเยอะเลย เป็น เป็นที่น่าพึงพอใจละ คุณอยากจะหาอะไรทำเพิ่มในเมื่อรอบข้างมันลงตัวหมดแล้วอะประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูที่เรื่องแรกที่เราจะพูดถึงกันเลย นั่นก็คือเรื่องของการงานค่ะ การงานเราก็จะมาดูที่เรือนกัมมะนะคะ การงานเนี่ยอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนะ อาจจะเกิดความเบื่อหน่าย อาจจะเซ็งอยู่บ้างนะคะ นี่ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ อยากจะทำอะไรใหม่ๆจังเลย เหมือนที่สมัยได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะ อาจจะเป็นเพราะว่างานมันโอเคหมดแล้วอะงานมันลงตัวหมดแล้ว เอ้ย ฉันมีเวลาว่างแล้ว จะทำอะไรดีนะ คิดนู่นคิดนี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้นะ ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้มันเป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวกับเรื่องงาน ที่คุณมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพึงพอใจเลยล่ะค่ะ แต่ถามว่าอยากย้ายที่ทำงานไหม สำหรับบางคนที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานออฟฟิศ พนักงานบริษัทนะคะ ถึงขั้นอยากย้ายที่ทำงานไหม คุณเองก็จะสามารถพูดออกทางปากได้แหละว่า เออ ย้ายก็ได้ ถ้าเจอที่อื่นดีก็ไปก็ได้ แต่ว่าลึกๆแล้วอ่ะ คุณน่ะไม่ได้ ไม่ได้อยากไปไหน คุณไม่อยากจะเกิดการ เขาเรียกว่าไม่อยากจะมาเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายแล้วเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอ่ะนะ เหมือนกับเพื่อนร่วมงานก็ดี สังคมก็ดี บริบทรอบข้างมันดีหมด หัวหน้างานก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่า เออ อยู่อย่างนี้มันน่าจะดีกว่านะคะ ที่เราจะย้ายไปนะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ การเงินในเดือนตุลาคมนี้ค่อนข้างติดขัด ค่อนข้างอึดอัดเลยนะ อยากจะจับจ่ายใช้สอยอะไรเนี่ย คุณคือเขาเรียกว่าเห็นนู่นเห็นนี่คืออยากจะจับจ่ายใช้สอยหมดเลยอะ อยากที่จะช้อปปิ้ง อยากที่จะซื้อ อยากที่จะใช้เงิน ประมาณนี้เลยนะคะ จะต้องรู้เลยนะ เวลาก่อนซื้ออะไรคุณจะต้องคิดก่อนนะคะ คือถามว่าการเงินคุณมันดีไหม มันดี แต่มันหมดไปกับเรื่องของการช้อปปิ้งนี่แหละ เพราะว่ามันง่ายอะ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนยุคสมัยนี้มันอยู่ในโทรศัพท์กันหมดอะ มันง่ายนะคะ เราเองก็ทำให้ใช้เงินง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เราก็ต้องวางแผนเนาะ สำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะ อย่างน้อยๆเลยคุณต้องวางแผนการเงิน ว่าคุณจะเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ ว่าคุณ ว่าคุณจะเอาเงินไปลงทุนกับอะไร นะ ต้องดูให้ดีประมาณนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูที่เรือนลาภะกันบ้างนะคะ ในเรือนลาภะเนี่ยก็จะสำหรับคนที่ต้องการหางานใหม่ หรือสำหรับใครที่ต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ หรือมีโชคดีในเรื่องอื่นๆเนี่ย เราก็จะมาดูกันในเรือนนี้นะ ขอพูดถึงคนที่ต้องการหางานใหม่หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานก่อน ในช่วงนี้สมัยต้องบอกไว้เลยค่ะว่ายังไม่เหมาะสม ค่อนข้างยากอยู่นะ ด้วยสภาพเศรษฐกิจนะคะ ด้วยสิ่งที่มันบริบทรอบกายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปอย่างลำบากนะ ถึงคุณได้งานใหม่ก็จริง มีเกณฑ์ที่จะได้ที่ใหม่เรียกสัมภาษณ์ แต่คุณจะต้องชั่งใจให้ดีเลยนะคะว่าที่ใหม่กับที่เก่านั้นอันไหนมันดีกว่ากัน บริบทที่เก่ามันแย่ยังไง ที่ใหม่มันเป็นยังไง บริบทที่เก่ามันดีกว่าไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณต้องตัดสินใจ แล้วก็ต้องทำการบ้านอย่างหนักเลยนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าให้เพลามือลงสักนิดนึง ในเดือนนี้ยังไม่ใช่จังหวะดีของผู้ที่เกิดในวันศุกร์สักเท่าไหร่นะ แต่ถามว่ามันมีเกณฑ์เป็นไปได้ไหม นิดๆหน่อยๆ มันพอสนุกสนานมันพอได้นะคะ อย่าไปทุ่ม อย่าไปใส่ใจกับเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมาก แต่ความโชคดีของคุณมันจะมาจากการเดินทางค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ท่านใดที่มีเกณฑ์การเดินทางไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะคะ มันก็จะมีเกณฑ์ เอ่อ ให้โชคให้ลาภ มีโชคมีลาภจากการเดินทางนะ อาจจะเป็น เอ่อ โชคลาภเนี่ยอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของการแทงหวยรวยเบอร์ มันอาจจะมาจากการที่ได้รู้จักคนใหม่ๆ แล้วเขาอาจจะนำความโชคดีอื่นๆมาสู่คุณก็ได้นะ เป็น connection ใหม่ๆ หรือเราได้เปิดประสบการณ์ เปิดโลกทัศน์ของตัวเอง ได้รู้จักคนกลุ่มใหม่ แล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสหรือมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเรามาดูที่เรือนพันธุกันบ้างค่ะ ก็จะพูดถึงญาติพี่น้องบ้านรถที่ดินนะคะ ตรงนี้จะบอกเลยว่าผู้ที่เกิดในวันศุกร์มีเกณฑ์ที่จะได้พบปะพูดคุย มีความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นกับญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัว นะคะ ในเรื่องของ เอ่อ การพบเจอกัน การพูดคุยกันกับญาติๆ มันก็เติมเต็มชีวิตเราให้เหมือนกับมีความสุขแล้วก็เต็มอิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบได้ไปพบปะ ได้มาหาสู่กันอะไรอย่างเงี้ย มีของฝากกันเล็กๆน้อยๆ มันก็เป็นความสุขดีได้เช่นเดียวกันนะ ส่วนในเรื่องของทรัพย์สินบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยมีเกณฑ์เป็นอย่างไร จะบอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่มองหาทรัพย์สินเหล่านี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้มาครอบครองนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ครอบครองในเดือนตุลาคมนี้ คือมันในเดือนตุลาคมนี้มันมีเกณฑ์ไปเล็ง มีเกณฑ์ไปมอง มีเกณฑ์พูดคุยกับธนาคาร อาจจะไปได้ครอบครองในช่วงเดือนพฤศจิกาประมาณนั้นเลยนะ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ โอเค ต่อมาเรามาดูเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของความรักค่ะ คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกัน แต่คนที่เข้ามานั้น เอ๊ะ ทำไมรู้สึกแปลกๆ ทำตัวแปลกๆ มันเหมือนพวกสายหื่นน่ะ เหมือนกับเข้ามาเพื่อฉวยโอกาสหรือมาเพื่อหวังอะไรบางอย่างจากเราอะค่ะ เป็นเหมือนกลุ่มคนที่ที่เข้ามาแบบ one night stand น่ะ เออ ถ้าแบบพูดภาษากันตรงๆเลยนะ เหมือนพวกสายหื่นมากกว่าเข้ามาแบบ แบบ ไม่ ไม่ประสงค์ดีอะนะ จริงๆแล้วคนโสดมาอยากจะให้ดูกันให้ดีๆ ใจเย็นๆอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าจังหวะเดือนนี้เนี่ยไม่เจอใครที่ถูกใจจริงๆ อย่าเพิ่งไปตกลงปลงใจ ขอให้เราศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจ ทำความรู้จักกับคนที่เข้ามาให้มากกว่านี้นะ ไม่สายจนเกินไปค่ะ เรื่องของความรักนะ ส่วนคนมีคู่เรียบเฉยค่ะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวาต่างคนต่าง เอ่อ ใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ เรียบเฉยในที่นี้ค่อนข้างจะเป็นไปในแนวทางที่แบบว่า เอ่อ อาจจะไม่ค่อยดีนะในบางครั้งนะคะ เรียบเฉยค่อนข้างไปในแนวทางที่มีปัญหาเลยแหละ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆที่ทั้งคู่เคยทะเลาะกันอยู่แล้ว แล้วก็กลับเอาเรื่องนี้มาทะเลาะกันอีก มาเป็นประเด็นอีก ทำให้คุณและคู่ของคุณเอือมระอากับเรื่องที่มันเกิดขึ้น ปัญหานี้ไม่ว่ามันจะเกิดมาจากทางคุณหรือทางคู่ของคุณนะคะ คุณจะต้องพยายามหาคนมาไกล่เกลี่ยค่ะ ถ้าไกล่เกลี่ยกันเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะ เสร็จยากอะ ค่อนข้างที่จะจบยากอะนะ แต่ถ้ามีบุคคลที่สาม ซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ คุณพ่อคุณแม่พี่ชายพี่สาว หรือเพื่อนสนิทก็ได้นะ มาช่วยไกล่เกลี่ยเรื่องเหล่านี้ เพราะว่าคนที่จะเข้ามาไกล่เกลี่ยจะต้องบอกเลยว่า ต้องเป็นคนที่รู้จักคุณดี และรู้จักแฟนของคุณดี ถ้าเขารู้จักแค่คุณไม่ได้รู้จักแฟนของคุณ อย่านำคนเหล่านั้นมา มันจะสร้างปัญหายาวยืดต่อไปอีก ต้องเป็นคนที่รู้จักคุณดีทั้งสองคนและมีความเป็นผู้ใหญ่พอค่ะ จะสามารถเคลียร์ให้จบปัญหาเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นได้ค่ะ โอ เรื่องเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นได้นะคะ โอเค คร่าวๆประมาณนี้สำหรับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ